ในโลกปัจจุบันที่เราถูกล้อมรอบด้วยข้อมูลชีวิตคนอื่นอยู่ทุกวัน การเปรียบเทียบจึงเกิดขึ้นอย่างไม่รู้ตัว เรามองชีวิตคนอื่นแล้วเอามาเป็นมาตรฐานชีวิตตัวเอง จนใจเราถูกบีบคั้นโดยไม่จำเป็น แต่แท้จริงแล้ว ความสุขที่แท้ไม่เคยต้องผ่านการเปรียบเทียบกับใครเลย เมื่อเรามองว่าคนอื่นมีมากกว่าเรา รวยกว่าเรา สวยกว่าเรา ใจเราจะเกิดความอยาก ความอิจฉา ความน้อยใจ การเปรียบเทียบทำให้เรามองข้ามคุณค่าและความสุขที่เรามีในปัจจุบัน แต่ละชีวิตมีเส้นทางและจังหวะไม่เหมือนกัน บางคนสำเร็จเร็ว บางคนสำเร็จช้า บางคนสุขเงียบๆโดยไม่มีใครรู้ เมื่อเราเข้าใจว่าไม่มีชีวิตใครที่ดีกว่าใครโดยสมบูรณ์ เราจะเริ่มวางใจ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้มีปัญญาย่อมไม่มองชีวิตด้วยความริษยา จิตที่ฝึกสติ รู้จักพอ รู้จักวางใจ จึงสงบเย็นกว่าการดิ้นรนเปรียบเทียบ ผลเสียของการเปรียบเทียบตนเองตลอดเวลา การเปรียบเทียบทำให้เราไม่รู้สึกเพียงพอ ไม่ว่ามีเท่าไหร่ก็ยังรู้สึกขาด เพราะมีคนที่ดูเหมือนจะมีมากกว่าเสมอ จิตที่ขาดความเพียงพอจะเต็มไปด้วยความกังวล วิตก และเหนื่อยใจ การหยุดเปรียบเทียบอย่างไร เริ่มจากรู้ทันความคิดทุกครั้งที่ใจเผลอเปรียบเทียบ ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กๆ ที่เรามีอยู่ในชีวิต มองความสำเร็จของคนอื่นด้วยความยินดี ไม่ใช่ความน้อยใจ ตัวอย่างในชีวิตจริง บางคนมีงานดีแต่ขาดเวลาครอบครัว บางคนเงินน้อยแต่ชีวิตเรียบง่ายสุขใจ ไม่มีมาตรฐานเดียวของความสุข เมื่อเรามองชีวิตด้วยความเข้าใจ ความเปรียบเทียบจะค่อยๆคลายออกไป ความสุขไม่ได้มาจากการชนะใคร แต่อยู่ที่การเข้าใจและยอมรับตัวเองในแบบที่เป็น การหยุดเปรียบเทียบจึงเป็นจุดเริ่มต้นของใจที่สงบและมีความสุขจริงแท้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ธรรมะ5นาที สวัสดีครับ